เห็นเลย
เริ่ม ถ่ายแล้ว
โค้ดไหน
ต้องเสียงนะ
โค้ดไหน
ครับ
เชี่ยตัวเชี่ยอะไรกับเขียวอะ
ตัวอะไรคุณวะ
มันมาแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยกูได้ยินอะไรระเบิดอยู่นะ โค้ดมันติดแหละ
บอกว่าให้รับไงโถ
โอ้เยสโดโด
รับด้วยรับด้วย
โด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 
อย่าขยับนะโดน
การดมเป็นจิตวิญญาณนะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่นะ
อย่าขยับแล้วกันล่ะ
คลิปเสีย คลิปเสียนี่ ไม่ดีเลยนะ
การโดมันเป็นจิต
เฮ้ย
อู
วิญญาณ
้
เสียงมันคุณวะ
โค้ดรับแทบ
แอดมินคือชมคุณ
โดนฟันโรด้า
หรอ
กูโดนคิปเปอร์ฟันโรด้า
ไม่ใช่โดน creeper เอาไอ้นั่นใหญ่ๆแทงเข้าไปแทงเข้าแทงออก
กินกูฟัดโลดา
ก็ดูท่าจะแหลกเหมือนกันนะตอนถ่ายคลิปนะ ก็เพิ่งจะถ่ายคลิปแรกๆก็ไม่เสียหายอะไร
ใคร เชี่ยอะไรนะ
โอ้
แต่ว่าบอลใหญ่
ใครส่งเชี่ยอะไรมาให้วะเนี่ย
โอไปหา redstone
ว้าวใครมาด้วย โอ้ย
stone โอ้ยพี่ลบ โอ้ lava stone
อ้าว หน้าโดดเลย
lava stone
เยสดิ
โอ๊ตรับแถบ
วันนี้แหละจะได้คืนพรสักที
เดี๋ยวดิรับแถบดิ รถ stone นะ โอ้ยโอ้ย เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเออเอา
เดี๋ยวตูดว่ะ
ตาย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  ตาย
อุ้ยเจอแร่ lapis อันน่ากลัว
เดี๋ยวตูดว่ะ
โอ้โห นี่พวกเราใช่มาแนะนำเซิร์ฟ ที่อ่อนดอยและด้อย เซิร์ฟนี้นี่เอง
โอ้ย ใครก็ได้เร็วมาทีพีมาหน่อยเร็ว ได้
ถ่ายคลิปอยู่จะเป็นที่
ตายเลย เงินอาบิเอา
พระเจ้าเจอ lapis สุด
ตอนนี้ต้องเก็บฐานให้มากที่สุด
ไม่ต้องกลัวบ้านเก่าข้า
ครับได้บท
ไปทุกคนมานี่เร็ว
ไปแล้วมั้ง เฮ้ยคลิปยาวยัง
นี่โดนแล้วไม่เห็นให้ไม่เห็นเอาพี่ม่วงลงไปด้วยเลยนะไม่แนะนำเลยว่าใครเป็นใคร
เอฟ
ก็ไม่ยอมพูดกันน่ะ
ก็พูดกันไปแล้วไง
เอาบอกชื่อมาดิ
สวัสดีครับผมมามังกี้หรือคุณเอ็มครับ
รับ
โอ้ยอย่ามั่วน่ะ
ช่วงที่ผมไม่สบายครับเลยเสียงค่อนข้างจะแปลกไปนิดนึงนะ
สวัสดีครับผมคือ
ส่วนพวกนี้ก็คือน้องพวกน้องๆผมเองครับ
เอามาว่า
โคตรสุด
ส่วน SRP คือ
พวกคุณก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่า
อาเบะ
เป็นอาเบะครับ
SRP คืออาเบะ ส่วนไทยบูลเป็น
ชอบอาเบะมาก
คู่เกย์ของอาเบะ
อ่า
ฮะ
เอาโดนมึงเป็นคู่เกย์ของอาเบะเหรอ
แก๊งล็อก
ไม่เรามันไม่ค่อยได้ยินเลยเลยอะ
ล็อกแห่ง
SPR เป็น RB เหรอ SPR เป็น RB เหรอ
นะเราสต็อปคลิปนะ
โค้ด SPR เป็น RB
เอกรับดิ
เจอของดี้
โอ
แปลกใหม่ โคตร
รับดิ